ข่าวนี้แล้วกันนะครับข่าวที่เป็นกระแสในตอนนี้ผมว่าน่าจะแรงที่สุดอะนะตอนนี้นะศึกสอชมกลิ่นมันจะมีคู่หนึ่งที่เป็นประเด็นให้พูดถึงก็คือคู่แปลกนะครับ
ครับ
อืม
ระหว่างหลักหายบูร้อยเอ็ดหรือว่าสอพนาเจือเพชรนักมวยที่เตี้ยที่สุดในโลกสมัยก่อนดังมากนะต่อย
ใช่
ศึกวันทรงชัย
เคยต่อยกับรุ่นพี่เราด้วยนะเสือ
พี่เสือ
อืม
ตอนนี้เขาอายุสี่สิบห้าปีแล้ว
ครับ
นะครับเจอกับเซียนฟานลำกินเป็นเซียนมวยเป็นรุ่นรุ่นรุ่นลูกเลยก็ว่าได้นะครับอายุยี่สิบเท่าไหร่ผมจำไม่ได้นะครับลูกศิษย์ของพี่จิมมี่ก็มีเดิมพันล้านหนึ่งนะครับแล้วก็มีตอนแรกเขาเขาออกกติกามาว่าต่อยสามยกสามพักสอง
อืม ชกสามมักสามก่อน
อ่าแล้วก็ล่าสุดมาเปลี่ยนกติกาใหม่เป็นสี่ยกชกสองนาทีพักสองนาทีนะครับก็ถกเถียงกันว่าโอ้โหกติกานี้เอาเปรียบหลักหายเกินไปหรือเปล่าเขาทั้งตัวเล็กแล้วก็อายุเยอะอะไรประมาณนี้จะล้อมกินเขาไหม
อ่า อืม
ก็มีข่าวว่าคงคงไม่ได้ต่อยกันแล้วอะไรประมาณนี้ล่าสุดทนายเอ้ยไม่ใช่ป๋าอัดอะอัจฉริยะ
อืม
เสือ
เขาก็เป็นโปรโมเตอร์เขาออกมายืนยันว่าคู่นี้ต่อยกันแล้วก็กติกานี้เลยชกสี่ยกพักสองนาทีพักสองนาทีนะครับแฟนมวยดูดูอยู่เนี่ยคิดว่ากติกานี้ใครได้เปรียบจากสามยกชกสามพักสามเป็นสี่ยกชกสองพักสอง
อืม อ่ะ อันนี้เลย
คือมันพูดยากนะคนหนึ่งสูงใหญ่ก็จริงแต่ว่าอีกคนไอคนที่สูงใหญ่มันไม่เคยต่อยมวย
อืม
อืม
อาจจะเคยไฟหนึ่งมั้งผมจำไม่ได้หรือ
เออ
เคย
ก็เหมือนไม่เคยแหละไฟเดียวมันก็ไม่ได้ช่วยอะไร
เออ
แต่เห็นบอกว่ามันมีถกเถียงกันเรื่องหนึ่งก็เรื่องไม่ใส่ไม่ขอไม่ใส่ฟันยางนะ
ล่าสุดผมทักไปหาทีมงานผู้จัดนะพี่มีแน่เขาบอกว่าไม่ใส่นะเหมือนคุยกันแล้วอ่ะไม่ต้องใส่ฟันยาง
อ๋อเหรอ
แต่
เหรอ
อืม
อย่างนี้ถือว่าผิดกฎนะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะเขาบอกไม่ต้องใส่อ่ะหรือใส่แล้วถอดออกหรือเปล่าไม่รู้
เออ
เออ
อะไรประมาณนั้น
โหอันนี้ก็ถามสำหรับเราอ่ะเราเราเอาผมเชื่อว่าหลายๆคนน่ะเคยปรามาสแล้วกันเนาะเห็นหลักหายอย่างเงี้ยคือใครหลายคนน่ะพลาดที่ไปต่อยกับเขาเพราะเห็นเขาตัวเล็กแล้ว
เออ
อืม
ก็โดนมาหลายคนแล้วเหมือนกัน
อืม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 
ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่เราที่เคยชกด้วยที่ภาคทางภาคใต้นะครับ
ครับก็นั่น
อืม
เออ
แหละเซียนฟานเนี่ยเขาก็ซ้อมดีมากนะคือลงทุนจ้างสมรักคำสิงห์เหรียญทองโอลิมปิกมนัสบุญจำนงก็เหรียญทองโอลิมปิก
อ่า เหรียญทองเหรียญเงินเลย
ไปติวเข้มอ่ะ
เออ
เออ
แต่ก็ไม่รู้จะช่วยได้ขนาดไหนเพราะตัวนักมวยที่ต่อยเนี่ยเซียนฟานประสบการณ์น้อยมาก
อ่ะ
อืม
แล้วก็ทรงแบบไม่เป็นมวยเลยอ่ะถ้าดูจาก
อืม
Facebook เขาที่เขาซ้อมอ่ะคลิปอะไรต่างๆคือทรงไม่เป็นมวยเลย
ใช่
นะครับหลายคนบอกว่าไม่รอด
เห็นพี่พี่บาสสมรักเนี่ยกำลังสอนแกเรื่องรัดเอวกำลังสอนเลยสอนพูดอยู่ตั้งนาน
ใช่ แล้วก็มีคอมเมนต์บอกว่าโอ้
มันหันไปฟังคนอื่นอยู่ข้างนอก
ก็มีคอมเมนต์สมรักทำอะไรมันก็ง่ายหมดแหละ
เออ
เออแต่นักมวยแห่บุญเนี่ยอย่างเซียนฟานเนี่ยขึ้นไปแล้วเนี่ยมันจะทำได้อย่างที่สอนหรือเปล่า
<laughs> เออก็จริง เออ ใช่
อืม